สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาล้างปลากัน มีทั้งแล่เนื้อแล้วก็อะไรนะแม่
แล่แดดเดียว ตากแดดเดียว แล้วก็ทำปลานึ่ง
ใช่ เราจะมาดู นกเราก็พูดอยู่ตรงนั้น เห็นไหม พูดว่าแม่ ดู แม่ แม่ คิมจ๋า ก็พูดอยู่ตรงนั้น ปลานิลนะคะ 3 โล 100 เราจะมาทำก่อน ยำด้วยกันนึ่ง มีย่างไหมอะ ไม่มี นึ่ง นะเดโอเค เป็นไง เดี๋ยวเรามาดูกันตอนที่ล้างเสร็จเรียบร้อยเลยนะ นั่นไข่ ไข่เหลืองๆ โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็เสร็จแล้ว มีปลาแดดเดียว เดี๋ยวเราพาไปดูปลาแดดเดียว โอ๊ย ปวดขา คุณแม่ก็ไปด้วย ส่วนนกเราก็พูดแม่ ปลาแดดเดียวเรามี นี่ โอ๊ย มองไม่เห็นอะ แน่ แน่ ปลาแดดเดียวเรามาตากไว้ มองไม่เห็น มีไข่อยู่สองตัว สามตัว สี่ สี่ตัว ห้า หก เจ็ด เจ็ดตัว แต่ที่สำคัญก็คือ ชอบตัวเนี้ย ดูไข่ดิ เป้งๆ เลย หมักซีอิ๊วไว้นะคะ นี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 แดดเดียวมี 10 ตัว ส่วนเป็นตัวอันนั้นเรามีห้า เอ้ย หกตัวนะคะ หกตัว ล้างเรียบร้อย มีไข่อยู่ตัวเดียวก็คือตัวที่เห็นนี่ค่ะ ให้ดู โอ้ย โอ้ย นี่ค่ะ นี่ไข่เยอะ เอาออกมาให้ดู นี่ สองเม็ดสองใบ คือ ก็จะใส่ไอ้นี้นะคะ แอบแอบไว้ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันคลิปหน้า ว่าเราจะนึ่งยังไงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะไปนึ่งแล้ว